วันนี้ทำอะไร คณิตศาสตร์
50พ่อรู้นี่ คณิตศาสตร์
ตัวเลขเนาะเห็นเป็นตัวเลขเนาะ
กินตักคณิต
<laughs> จินตคณิต วิชาคิด จินตะแปลว่าคิด คิดเลขใช้สมอง สองอันบาท
ดูดิ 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 มีเลข
อืมก็คุณครูคิดถึกหมดว่ะ
เลข เลข
โอ้บ่ธรรมดาว่ะโอ้ถูกหมดเลย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้เลย เสร็จหรือยังเนี่ย นี่เรื่อยๆอยู่เนี่ยหนึ่งสองสามสามข้อ
โคตรง่ายเลย พ่อวันนี้พ่อคิดว่าอันนี้ง่ายไหม
ให้เรียงอะไร จากมากไปหาน้อย
นี่44 33ใช่ไหม
ใช่
22
โอ้ มีเลขตุยวะเลขครูวะ
อันนี้ ให้ทำโรงเรียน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 อันนี้ก็ทำโรงเรียน
แล้วมาทำที่บ้านทำไม
ฮะ
แล้วมาทำที่บ้านทำไม
ก็
เอ้าไหนว่าทำที่โรงเรียนพอวะ
ไม่ก็ทำที่โรงเรียนอันนิดนึงหมดก่อนอันนี้เอาไว้ทำที่บ้าน
อ๋อ เป็นตัวอย่าง
อันนี้ให้วงกลม
ครับ
อันนี้คือตัวอย่าง
วงกลมว่า
เยอะ
ไหน จงวงกลมตัวเลขมาก
มาก
อืม
หนูจะเขียนอันนี้ก่อน
อืม
พ่อทำไมวันนี้หนูง่ายจัง
อืม
ไม่หนูง่ายจังเลย
เออ ง่ายวันนี้ง่ายแต่ก็เจอยาก มันมีง่ายมียากเหรอเนาะ
พ่อวันนั้นอะที่หนูเจอ โคตร
แล้วพ่ออุ้มลูกไปด้วยสอนการบ้านพี่ไปด้วย
โคตร โอ้ย
ให้
ได้ยัง
ทำกับข้าวไว้ให้ลูกกิน
พ่อไม่ต้องบอก
เอา เร็วๆโทอะ
พ่อไม่ต้องบอกพ่ออุ้มน้องเลย
เออ เดี๋ยวพ่อจะอุ้มลงเออ
หนูรู้เอง หนูคิดอันนี้เป็น
อืม ใกล้เสร็จยัง
ค่อยอ่าน
อืม จากมากไปหาน้อย เลขเก้าบอกให้หัดเขียนดีๆแด้เลขเก้าจริงวะ อืม เลขหนึ่งไม่ต้องมีฐานก็ได้
ทำไมอ่ะอันนี้ทานเหรอ
อืม ฐานเลขหนึ่งลงมาเฉยๆก็พอ
พ่อเลข7มีแบบนี้ไหม
อืม เลขเจ็ดใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
โอ้ย หนูคันตูด
เอา
ไม่ใช่ อันเกงในงับตูด64 52
อืม
43
เยี่ยม อุ้ยเก็บไม่พอ
24
พอดีเป๊ะ วงกลม
วงกลมโคตรง่าย
อืม ไม่ใช่เอาเหรออ๋อใช่ละ เฮ้ยลูกเก่งเลย เฮ้ยเฮ้ยถูกแล้ว ถูกแล้ว หยิบ เยี่ยม 5อุ้ย7 76
นี่หนูเกือบปิด
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ดินสอมือ
การบ้าน อะไรนะ เบอร์รถ เจียม
เอาหมอนมาให้น้องหน่อย
หมอย
หมอน